สวัสดีครับ ไปกับปอวันนี้อยู่กันที่ร้านละยำครับผมของพี่ทิพย์สวัสดีครับพี่ทิพย์สวัสดีครับ อ่าวันนี้ก็บรรยากาศของที่ร้านละยำคึกคักเป็นพิเศษนะครับผมลูกค้ามารอแน่นร้านเลย อันนี้คือบางส่วนได้มาหมดแล้วใช่ไหม
ฮะ
บางส่วนเขาได้มาหมดแล้วใช่ไหมลูกค้า ปิดไปเที่ยวมาหลายวันนะฮะร้านนี้ นะฮะ
ยำมะม่วงประกอบ น้อยใส่ถ้วยให้น้อง
มาชมบรรยากาศยำกันยาวๆครับผม อันนี้เป็นยำอะไรพี่
ยำมะม่วงประกอบ
ยำมะม่วงประกอบ
ประกอบเผ็ดปกตินะ
เผ็ดปกติใช่ไหม
ยำประกอบเลยนะ ในถุงนะไว้ไง
ก็คือเรายำมะม่วงอย่างเดียวแหละเอาประกอบโรยข้างบน นะครับ อันนี้เป็นวัตถุดิบทางร้านนะฮะอย่างที่เห็นเลย
ร้อยสิบจ้า
นี่นะครับผมมีปูด้วยวันนี้มีปู แซลมอนกำลังไปเอาอยู่นะฮะ
ยำอ๋อเดี๋ยวมาเอา ยำรวม ปูม้าแซลมอนไข่หมึกจ้าอยู่ไหมจ้า อันนี้ตามเลย ไว้โทรตามเลยของเอง มันนานเกินไปแล้ว
ยำรวมปูม้าแซลมอน
ยัง
ใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยทำ
อย่างอ๋อเพราะลูกค้าเขายังไม่มาใช่ไหมโอเคครับ
ต้องไปส่ง โมตาหวานจ้า
คุณโมตาหวานนะฮะ
ปลาร้าหมดเลยนะลูก
ปลาร้าหมดเลยนะครับ หมายถึงใส่ปลาร้าหมดหรือว่าปลาร้าหมดแล้ว ฮะใส่ปลาร้าหมดใช่ไหม
ใส่ปลาร้า
ที่เป็นยำขนมจีนแน่นอนนะฮะถ้ามีปลาทูอย่างนี้ ใส่หมูยอลงไปนะครับ
เละหน่อย
เป็นหมูยอลวก ล้วนๆนะครับผม
น้อยยำมาม่าต่อ
นี่ มันมียำขนมจีนแบบไม่ใส่ปลาร้าไหมพี่
นี่จ้ะ
มีเหรอ แต่มันจะไม่นัวใช่ไหม อยากนัวต้องใส่ปลาร้านะ ไม่นัวก็ ให้แบบแซ่บๆแทนใช่ไหม อันนี้เป็นเส้นสดใช่ไหมพี่
ไม่ธรรมดา เส้นสดมันจะเป็นมัน มันเสียไว
อ๋อ ก็ยำได้เหมือนกัน
ใช่แต่เส้น
แต่เราใช้เส้นตัวนี้ดีกว่า
อันนั้นข้ามคืนไม่ได้
อ๋อ อันนี้ครับผม นี่นะฮะ เท่าไหร่ครับพี่ทิพย์
ห้าสิบจ้า
ห้าสิบบาทนะครับยำขนมจีน หมดแล้วครับหมดกะละมังแล้ว นี่
แล้วก็ยำรวมต่อ
ต่อไปเป็นยำมาม่านะครับผม แล้วก็ยำรวมใช่ไหม อืมเข้มข้นน่าดูนะเนี่ย
ปลาร้าไงนัว
ใส่ปลาร้าด้วยใช่ไหมพี่
จ้ะ นั่งรอเลยลูก สองสี่ ของหนูไม่ผักสี่คิวอ่ะ ครึ่งชั่วโมงละ
ครับเหรอ ลูกค้ารอครึ่งชั่วโมงแล้วเหรอ ต้องมีสองกะละมังแล้วเดี๋ยวให้น้อยยำอีกกะละมังหนึ่ง
แล้วใครจะลวกให้
พี่ใครจะลวกให้จ้างผมไหมเดี๋ยวผมจ้างมาลวก
ว่า
ไม่จ้างเหรอ
เรื่องงก
ใจร้ายจริงๆเลย อันนี้เป็นยำมาม่านะฮะ ตรงที่อะไหรนะพี่ห้าสิบเหรอ
ห้าสิบจ้า
สี่สิบได้ไหมลูกค้าถาม ผมต่อให้ลูกค้าเล่นๆแม่ค้ามองบนเลย <laughs> ห้าสิบก็ถูกกันนะ
ยำรวมนะ
ยำรวมนะฮะตัวนี้ อันนั้นเป็นปลาร้านะฮะใส่ปลาร้ามะนาว
ยำแซลมอนจากนอร์เวย์
ครับ แล้วก็พริกนะฮะ พริกพริกที่นี่ใช้พริกอะไรนะพี่
พริกจินดา
พริกแดงจินดาแบบเดียวนะครับผม แต่สัดส่วนไม่รู้นะฮะ
แซลมอน
ได้ปลาแซลมอนมาแล้ว เพิ่งไปตกปลาแซลมอนมาได้ พ่อค้าออกไปจับมาสดๆเลยนะ โอเค ไหนได้มากี่ตัวครับเนี่ย อ่ะ อืม ยำวุ้นเส้นราคาเท่ามาม่าไหมพี่
เจ็ดสิบจ้ายำรวม
ตัวนี้ยำรวมใช่ไหมเจ็ดสิบบาท ยังมีนะฮะของยังมีอยู่ ตอนนี้เปลี่ยนวันเวลาปิดหรือเปล่า แต่ว่าเหมือนเวลาวันเวลาเดิมเลย วันเวลาเดิมนะครับผม
ห้าโมงสี่สิบ
ห้าโมงสี่สิบ นี่นะฮะดู อ่ะ อันนี้เป็นยำอะไรพี่ยำวุ้นเส้นใช่ไหม ฮะเพิ่มของเหรอ
เดี๋ยวไปมาพอดีงั้นสรุปให้
โอ้โห ลูกค้ารุมแล้วนะฮะตอนนี้ อืมลูกค้ารุมต่อไป
ห้าสิบร้อยสามสิบร้อยหกสิบนะ
หลายถุงเลยครับ
ร้อยสี่สิบจะไม่ขายไม่มีไม่มี หน้าที่เรา หน้าที่พยาบาล พอป่ะ แล้วป้าก็ได้
นี่เป็นยำหมูยอนะครับ โอ้ลูกค้ารอเยอะจริงๆวันนี้ แม่ค้าก็รีบสุดๆแล้วฮะตอนนี้ อันนี้ยำมาม่าเนาะพี่ทิพย์เนาะ
จ้า
ยำมาม่าออกดีนะฮะตัวนี้ ตอนนี้แม่ค้าใช้สมาธิมากเลยนะเพราะว่าลูกค้าเยอะมากเลยจริงๆ
บอกว่า
อืม
กินยาไป
ไมเกรนขึ้นด้วยเนาะ นี่เป็นน้ำปลานะฮะผม ยำมาม่าครับ ไฟมาแล้วนะลูกค้าดีใจ <laughs> ค่อยเห็นหน่อย
งมมืดตั้งนานพอ
<laughs>
ปิดไฟปุ๊บแสบตาไงไม่ยิงตาไหน
ครับผม อ๋อ ครับผมก็มาเก็บภาพบรรยากาศของร้านละยำให้ชมกันแล้วนะฮะแวะเวียนมาชิมได้นะครับร้านละยำอยู่เยื้องๆกับโรงพยาบาลเอกชน หนึ่งนะฮะ ปิดวันอาทิตย์วันเหมือนเดิมหรือว่าติดตามทางเพจของร้านละยำได้เลยเนี่ยฮะละยำอร่อยทุกยำนะครับผมสำหรับวันนี้ไปกับปอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ร้านนี้ด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ